สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ใช้เจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับตัว E200 นะครับตัว WD 212 นะครับหลังจากที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราได้นำเทคนิคในการสร้างมิติและเวทีเสียงเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับตัว WD 212 เดี๋ยวผมพาไปชมขั้นตอนและเทคนิคในการสร้างมิติและเวทีเสียงในรถ Mercedes-Benz คันนี้ดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับในรถ Mercedes-Benz นะครับตัว WD 212 นะครับหลังจากที่เราทำการถอดแผงประตูมานะครับเราก็จะเห็นตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่นะครับในรถ Mercedes-Benz นะครับตัว WD 212 นะครับจะใช้นะครับโครงสร้างเจ้าตัวลำโพงเดิมตัวนี้นะครับเป็นตัว spacer แล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องของ phase นะครับโดยการนะครับเกิดการรั่วไหลของ phase นะครับตัวขอบตัวนี้ฮะแล้วก็พื้นที่ในการยึดเนี่ยมันมีพื้นที่จำกัด เพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราจะหลีกเลี่ยงนะครับการใช้โครงสร้างลำโพงเดิมมาเป็นเจ้าตัว spacer นะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเห็นไหมครับเราจะทำการดีไซน์เจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เหมาะสมกับรถ Mercedes-Benz โดยเฉพาะ และนอกจากนั้นนะครับเรายังมีการนะครับนำเจ้าตัวซิลิโคนนะครับมาทำการซีลนะครับเพื่อป้องกันเรื่องของ phase นะครับพร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange เข้าไปนะครับวันนี้เพื่อนสมาชิกนะครับเจาะจงนะครับเลือกใช้ลำโพงยี่ห้อของเบลิก นะครับเป็นลำโพง high-end นะครับจากอิตาลีนะครับมาทำการติดตั้งเข้าไปในระบบ นะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยครับดูฮะเรายังได้นำเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบนะครับเพื่อป้องกันนะครับเรื่องการสูญเสียของเสียงภายในแผงประตูดูงานติดตั้งที่ได้มาตรฐานของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ สำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับในรถ Mercedes-Benz ตัว WD 212 อันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับ1นะครับเรามีการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเราจะไม่ใช้โครงสร้างลำโพงเดิมมาเป็นตัว spacer นะครับจะมีเรื่อง phase ค่อนข้างสูงเราสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่พร้อมกับทำการนะเห็นไหมครับมีการใช้ซิลิโคนชนิดพิเศษมาทำการซีลเข้าไปเพื่อป้องกันเรื่องของ phase นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเรายังได้นำเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงยนต์นะครับเพื่อเป็นตัวบล็อกนะฮะไม่ให้เกิดการสูญเสียของเสียงภายในแผงประตูนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง Belic นะครับในรถ Mercedes-Benz คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังกันดูนะครับว่าไอ้เจ้าตัว front เนี่ยพอมันได้เจ้าตัวลำโพง Belic ปุ๊บเนี่ยมันถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นและชัดเจนขนาดนี้นะครับเดี๋ยวลองไปทำการทดสอบฟังดูนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลองมาทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ
I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back where we were before. Seems nothing ever changes. We're back to being strangers, wondering if we ought to stay or head on out the door. Just once, can't we figure out what we keep doing wrong? Why we never last for very long? What are we doing wrong? Just once, can we find a way to finally make it right? Make the
หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ถ่ายทอดมาได้โดดเด่นนะครับ เสียงเขาร้องโปร่งใสกังวานนะครับปลายแหลมพิ้วนะครับ ทั้งที่ในระบบเราก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ เพียงเราเปลี่ยนลำโพง midrange นะครับ เป็นของ Belic นะครับให้ match กับเจ้าตัว front นะครับ ตัวลำโพงก็ทำงานได้แม่นยำนะครับ ได้มีเบสที่หนักแน่นนะครับ ฟังนะครับ เก็บรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับชุดหน้าชุดหลังนะครับ ในรถ Mercedes-Benz นะครับตัว E200 คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับตัว E200 นะครับหรือ WD 212 นะครับที่เปิดปุ๊บลำโพงแตกๆนะครับก็สามารถนำรถมาให้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับทำการเปลี่ยนลำโพงชุดใหม่ได้นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดหน้าชุดหลังในรถ Mercedes-Benz คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับข้างหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับก็ขอมีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ